พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดชลบุรีทุกท่าน องค์การสหประชาชาติกำหนดให้วันที่ 26 มิถุนายนของทุกปีเป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลก ประเทศไทยในฐานะที่เป็นประเทศสมาชิก ได้ประกาศเจตนารมณ์ร่วมกับประชาคมโลก เพื่อรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดอย่างจริงจังและต่อเนื่อง ที่ผ่านมาหน่วยงานภาครัฐได้บูรณาการแก้ไขปัญหายาเสพติดในทุกมิติ ทั้งการสกัดกั้น การปราบปราม และการบำบัดรักษา จนสามารถจับกุมผู้ค้าและยึดยาเสพติดได้เป็นจำนวนมาก รวมทั้งรณรงค์ป้องกันให้เด็ก เยาวชน และประชาชนทุกภาคส่วนปฏิเสธยาเสพติด เพื่อนำไปสู่จุดมุ่งหมายคือสังคมปลอดภัยจากยาเสพติด ผมขอขอบคุณพี่น้องชาวจังหวัดชลบุรีและเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานทุกท่านที่ได้ทุ่มเททำงานเพื่อให้ปัญหายาเสพติดหมดไป ซึ่งการแก้ไขปัญหายาเสพติดจะประสบความสำเร็จได้ ประชาชนในหมู่บ้านชุมชนถือเป็นกำลังสำคัญ จึงเน้นสร้างการมีส่วนร่วมในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย เพื่อป้องกันคนหน้าใหม่เข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด รวมทั้งให้ผู้เสพผู้ติดยาเสพติดในหมู่บ้านชุมชนลดลง โดยใช้กลไกการขับเคลื่อนในพื้นที่ทุกระดับ ตั้งแต่จังหวัด อำเภอ ตำบล หมู่บ้าน ชุมชน ภายใต้แนวคิด Safe Zone No New Face พื้นที่ปลอดภัยไม่มีคนหน้าใหม่ เพราะคนรุ่นใหม่ไม่ใช้ยาเสพติด เพื่อให้สังคมไทยปลอดภัยจากยาเสพติดอย่างยั่งยืน เนื่องในโอกาสวันต่อต้านยาเสพติดโลก 26 มิถุนายน ประจำปี 2563 นี้ ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โปรดดลบันดาลประทานพรให้พี่น้องชาวจังหวัดชลบุรีทุกท่าน ประสบความสุขความเจริญ มีกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็ง เพื่อร่วมกันพัฒนาหมู่บ้านชุมชนและประเทศไทย ให้มีความเจริญก้าวหน้าสืบไป สวัสดีครับ